สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับหลังในรายการครัวคนผอมอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะหลังขอบอกเลยว่าคนที่ทานคีโตเนี่ยจะต้องแบบ love love อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าขนมที่หลังจะทำในวันนี้เนี่ยก็คือครัวซองสูตรคีโตนั่นเองนะคะ ทุกคนและสูตรที่หลังจะมาทำวันนี้นะคะ หลังขออนุญาตนำสูตรจากช่องพิงดาวสเตชันนะคะ มาปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้เหมาะกับชาววิถีคนจะผอมแล้วก็ให้ตรงกับคอนเซปต์รายการของเรา คนจำได้ไหมว่าคืออะไร นั่นแหละค่ะทุกคนหลังเนี่ยคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะอยากรู้นะคะว่าการกินคีโตเนี่ยคืออะไรเข้าสู่ช่วงซอมอมีสาระ
Ketogenic Diet หรือว่าคีโต คือการกินที่เน้นไขมันสูงรองด้วยโปรตีน โดยลดคาร์โบไฮเดรตให้เหลือในปริมาณที่น้อยมากๆ เพื่อให้ร่างกายนำไขมันสะสมมาเผาผลาญเป็นพลังงาน โดยสัดส่วนของประเภทอาหารคือ ไขมันที่ดี 70% โปรตีนทุกประเภท 25% และคาร์โบไฮเดรต 5% ของปริมาณแคลอรี่ต่อวันนั่นเองค่ะ
นั่นแหละค่ะทุกคนนั้นเราไปเริ่มเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไป อย่างแรกเราจะใช้ wheat gluten ทั้งหมด 170 กรัม wheat gluten เนี่ยเขาก็เป็นโปรตีนที่ได้จากข้าวสาลีนะคะ ทุกคนเป็นโปรตีนที่ได้จากธรรมชาติ เขาจะช่วยให้เนื้อขนมปังของเราเนี่ยมีความแบบยืดหยุ่น แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะใส่เป็นแป้งแอลมอนด์ใส่ลงไปเลยทั้งหมด 50 กรัม และอันนี้ค่ะทุกคนหลังจะใช้เมล็ดแฟลกนี่หลังจะใช้ทั้งหมด 90 กรัม เผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าเมล็ดแฟลกนี่คืออะไรนะคะเมล็ดแฟลกเนี่ยเขาก็เป็นโปรตีนที่ได้จากพืชนะคะทุกคนก็คือน้องเขามีคุณสมบัติแบบดีเลิศมากคือลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ
มันแน่นอก ก็ยกออก
แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายของเราช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยต่อไปหลังก็จะใส่น้ำตาลหญ้าหวาน 3 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน คนที่ทานคีโตเนี่ยสามารถทานได้นะคะอันนี้หลังคัดสรรมาแล้วเรียบร้อย เกลือทั้งหมด 1 ช้อนชานะคะใส่ลงไปเลยผสมของแห้งเนี่ยให้เข้ากัน ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าพวกวีทกลูเตนหรือว่าพวกเมล็ดแฟลกเนี่ยซื้อที่ไหนนะคะก็ซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่อันเนี้ยหลังสั่งมาใน Shopee เพราะว่าไม่มีเวลาออกไปค่ะทุกคนหลังก็จะใช้นมแอลมอนด์นะคะทั้งหมด1ถ้วยตวงนะคะทุกคนนมแอลมอนด์เนี่ยเขามีไขมันประเภทที่ไม่อิ่มตัวคือคนทานคีโตเนี่ยเหมาะมากๆแต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่ชอบกลิ่นของนมแอลมอนด์เนี่ยก็สามารถทานนมพิตาซิโอได้เลยนะคะคือคุณสมบัติเนี่ยเขามีความใกล้เคียงกันแล้วก็นมพิตาซิโอเนี่ยเขามีใยอาหารมากกว่านมแอลมอนด์นะคือช่วยในเรื่องขับถ่ายด้วยเราจะใช้ยีสต์ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ยีสต์ของเราลงไปเลยทั้งหมด1ช้อนโต๊ะใส่ลงไป แล้วหลังก็จะใส่น้ำตาลหญ้าหวานเนี่ยตามลงไปอีก1ช้อนชานะคะทุกคนเพื่อปลุกยีสต์ แล้วเราก็จะพักน้องไว้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะมาผสมในส่วนของแป้งต่อแล้วเราจะใส่ไข่ทั้งหมดเนี่ย2ฟองนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะใส่กลิ่นวานิลาทั้งหมด1ช้อนชานะคะทุกคนใส่ลงไปเลย เราก็จะตีน้อง เราตีไข่เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่นมที่เราใส่ยีสต์ลงไปเมื่อกี้ใส่ลงไป เราก็จะคนผสมให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะใช้มือในการนวดนะคะทุกคน พอน้องเริ่มเป็นก้อนแบบนี้นะคะทุกคนหลังก็จะใส่เนยอันนี้หลังก็จะใช้เป็นเนยแท้นะคะแล้วก็เป็นเนยสดรสจืดทั้งหมด30 กรัม แล้วก็นวดเนยให้เข้ากับแป้งเลยนะคะทุกคน หลังก็จะนวดประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีนะเดี๋ยวหลังขอตัวไปนวดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่น้องเข้าเนื้อแล้วเรียบร้อย หลังก็นวดมาจนน้องเข้ากันนะคะใช้เวลานวดประมาณว่าใช้ไปครึ่งชีวิตอะทุกคนประมาณว่าใช้ไปครึ่งชีวิตอะทุกคน
ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำให้ไป
หลังจากทำการแรปน้องนะคะ โอเคเดี๋ยวหลังเนี่ยขอตัวนำน้องเนี่ยไปพักไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะทั้งหมด1ชั่วโมงนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่น้องฟูแล้ว ทุกคนผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะคะนี่น้องก็เติบโตขึ้นมาจะทะลุแรปอยู่แล้วเนี่ยดูเดี๋ยวหลังจะแกะแรปเลยเอาออกนะคะทุกคน ไล่ลงก่อน เดี๋ยวหลังจะย้ายแป้งของเราเนี่ยมาไว้บนเขียงนะทุกคนหลังจะทำการตัด หลังก็จะตัดแบ่งนะคะเป็นชิ้นละเท่ากันนะคะทุกคน แล้วหลังก็จะมาทำน้องให้เป็นกลมๆนะคะปั้นน้องให้น้องเนี่ยมีความเป็นกลมๆหน่อย โอเคหลังปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังเนี่ยจะทำการคลึงแป้งกันทุกคนคลึงบนเขียงนี้เลยโอเคค่ะทุกคนเอาคลึงเลย คลึงเป็นให้เป็นวงกลม พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บหลังก็จะเอาไปพักไว้ในจาน พอพักเสร็จแล้วปุ๊บหลังขอใส่ถุงมือ นี่เราจะเอาเนยนะคะไปทาเป็นชั้นของตัวแป้งในแต่ละชั้นเลยนะทุกคนทำแบบนี้จนหมด ครัวซองที่เราเคยทานกันเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะเป็นชั้นๆใช่ไหมทุกคนหลังก็มี4ทริคในการทำค่ะก็คือ1เราเนี่ยตัดแบ่งแป้งนะคะของเราเนี่ยเป็นชิ้นๆแล้วก็มาทำเป็นวงกลมใช่ไหม2เราก็มารีดแผ่นแป้งนะคะให้เป็นวงกลมแล้วก็ทาเนยในทุกๆชั้น3เราก็เอาแผ่นแป้งที่เราทำเป็นชั้นๆเมื่อกี้ทุกคนมารีดนะคะรีดให้เป็นวงกลมแล้วก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆพิซซ่าแล้วก็ทริคที่4เนี่ยก็คือม้วนที่เราตัดเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมทุกคนอย่างนั้นอะแล้วก็มาม้วนแบบรูปทรงคล้ายๆครัวซองหรือว่าก้นหอยโอเคปะค่ะเดี๋ยวเราจะทำต่อ ทุกคนแล้วหลังก็จะทำเป็นชั้นแบบนี้นะคะจนเสร็จเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนหลังก็ทาเนยในแต่ละชั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้หลังใช้เนยไปทั้งหมด25 กรัมเท่านั้นเองนะคะทุกคนใช้แบบน้อยมากโอเคเดี๋ยวหลังจะเอาน้องเนี่ยไปพักในตู้เย็นก่อนทั้งหมด45 นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาตอนคลึงแป้งอันใหญ่กัน มาค่ะทุกคนนี่หลังก็ทำการแช่น้องเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาคลึงน้องให้เป็นวงกลมอันใหญ่กันดีกว่าแล้วเราก็จะคลึงให้น้องเนี่ยเป็นแผ่น ไข่ ตัดเป็นเหมือนพิซซ่าเลยค่ะทุกคน ตัดเลย ใครจะทำอันเล็กอันใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ทุกคนหลังจะขอทำการคลึงแป้งให้น้องเนี่ยมีความแบบแบนกว่านี้นิดนึง ยืดน้องไปเลยแบบนี้แล้วหลังก็จะม้วนเดี๋ยวเราลองม้วนกันก่อน เนี่ยหรอ ว้าว อ่ะ ครัวซองอะไรเนี่ยทุกคนคือแบบน่าอายมากเมื่อกี้ที่หลังม้วนไปใช่ป่ะมันเป็นก้อนๆอ้วนๆทุกคนลองมาดูนี่มองมาทำให้เป็นเลฟอันใหม่ควรต้องทำแบบนี้แต่ดูหลังทำเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ทำแบบนี้นะคะยืดไปเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วเราก็ยืดน้องแบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆม้วนน้องเข้าไป ว้าว very good คนหลังก็ทำน้องมาเป็นก้นหอยแบบนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาน้องไปพักในอุณหภูมิห้องกันอีก1ชั่วโมงนะคะทุกคนเราถึงจะเอามาเข้าอบไปเลย หลังเอาไปพักไว้1ชั่วโมงแล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้เลยเป็นอ้วงๆเป็นฟูแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปหลังจะทาไข่นะคะให้มีความแบบเงาบนตัวน้องนิดนึงหลังจะใช้เป็นไข่ไก่1ฟองนะคะ ตอกลงไปเลยค่ะทุกคน นมอัลมอนด์ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลย โอเค ทาบางๆนะคะทุกคนไม่ต้องทาเยอะเราจะทาให้น้องแบบว่ามีความขึ้นเงาสวย เฉยๆนะ แล้วหลังจะเอาเข้าเตาอบนะคะหลังจะใช้ไฟ 170-180 องศานะคะทั้งหมด 15 นาทีไปเราไปเอาเริ่มมาเข้าเตาอบกัน ทุกคนเปิดเลยครับเอาขนมเข้าไปเลยครับ15 นาที เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่สุกนะจ๊ะ น้องติ้งแล้วนะคะทุกคนเราเอาน้องออกกันดีกว่า โอ้โห เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคะนี่ทุกคนดูนะแบบมีความนุ่มมากอ่ะเนี่ยได้ยินเสียงปะ เดี๋ยวเราจะฉีกให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าเนื้อข้างในของน้องเนี่ยเป็นยังไง นี่ เป็นแบบนี้เลยเรามาดูรสชาติกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะขอชิมเอาแล้วนะ1 2 3 รสชาตินะคะเราจะต้องบอกก่อนว่าเค็มนิดหน่อยมีความแบบอมเค็มแล้วก็มีหวานหวานเนี่ยคือน้อยมากแบบปลายๆเลยอร่อยนะถ้าสมมุติว่าเราดื่มกับนมหรือว่าดื่มกับกาแฟ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ healthy หลังว่าอร่อยอะครัวซองที่หลังทำวันนี้นะคะสูตรคีโตกับครัวซองธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่หลังเคยกินเนี่ยเอาจริงๆมันก็ทิ้งห่างกันไม่เยอะนะหลังคิดว่ามันอร่อยอร่อยพอๆกันแต่ว่าด้วยความที่ครัวซองธรรมดาเขาจะใช้แป้งสำหรับการทำครัวซองใช่ไหมคะทุกคนมันก็จะมีความเบากว่าข้างในมันจะกวงกว่าไม่หนาแบบอย่างนี้นะคะแต่ว่าแบบนี้คืออร่อยนะคะทุกคนแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเมนูนี้หลังให้10ค่ะหลังถือว่ารสชาติแบบกลางๆคือคนที่ทานคีโตก็ทานได้ไม่ทานคีโตพวกกินคลีนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทานได้เอาละค่ะวันนี้นะคะหลังก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะกับการทำครัวซองครั้งแรกของหลังเนี่ยวันนี้นะคะหลังขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องวิถีคนจะผอมกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย